안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กันนะครับแบบครบทีม เจ็ด คน หลังจากที่เปิดตัวมากับคลิปการประเมินครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาแฟนๆฮือฮากันมากๆเลย BABYMONSTER เขาจะแบ่งเป็นทีมย่อยกันนะครับสองทีมทีม A แล้วก็ทีม B เพื่อรวมตัวกันทำการประเมินตามที่ได้รับโจทย์หรือว่า mission มานะครับซึ่งในครั้งแรกนี้ก็จะเป็น mission ของการร้องเพลง แล้วก็นำเพลงของรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่าง Blackpink มาใช้นั่นเอง ซึ่งเราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับทีม A ทีมแรกรุพาจองที่ได้เพลงของกรนะครับเพลงของพี่โรเซ่เนี่ยมาใช้ในการประเมินครั้งนี้ แต่ทีม B เนี่ยที่เหลือเรายังไม่รู้นะครับว่าจะได้เพลงอะไรมาบางคนก็บอกว่าเป็นเพลง Stay ปู่ Stay นั่นเอง ต้องมารอดูกันใน อี พี ที่สอง อี พี ต่อไปนะครับแต่ว่าในครั้งแรกนี้เราจะได้เห็นถึงการรวมตัวของ BABYMONSTER เป็นช่วงสั้นๆ คลิปสั้นๆนะครับในช่วงซ้อมไม่แน่ใจว่าจะเป็นซ้อมแบบว่ารวมทีม tag team กันครบ เจ็ด คน เพื่อทำการประเมินแบบว่าครบทีม เจ็ด คน เจ็ด BABYMONSTER หรือเปล่า เพราะว่าตัดมาแบบฉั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 บเลย แต่ว่าเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับก็ทำแฟนๆนั้นฮือฮาและต่างออกมาบอกแบบแทบจะเป็นเสียงเดียวกันทั้งด้อมเลย ว่าปายางจ้าปายาง เห็นเด็กๆ เจ็ด คนอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วเนี่ยไม่เห็นถึงศักยภาพหรอต้องประเมินอะไรกันอีก แม่เกาเขาเนี่ยอวยนักอวยหนาเลยนะครับว่าขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องประเมินอะไรใด ๆ แล้ว เพราะว่าความพร้อมเพรียงทุกอย่าง inner charisma มันพุ่งมากๆเลยเวลาอยู่รวมกัน เจ็ด คนแล้วมันดูดีที่สุด เพียงแค่เดินสับสับสับมาแล้วก็หมุนมือนะครับมันพร้อมกันมากๆ แล้วมันดู Impact สุดๆ แฟนๆ ต่างบอกว่า BABYMONSTER นั้นควรมี เจ็ด คนและควรเป็น เจ็ด คนนี้ที่เปิดตัวมาเท่านั้นนะครับแม่เกาเขารักแล้วก็เลือกแล้วว่านี่แหละคือวง BABYMONSTER ที่เขาจะ support ในรูปแบบของ เจ็ด คน และก็ต่างเรียกร้องกันว่าป่าอย่างถ้าจะประเมินเพื่อวัดศักยภาพเด็กออกมาโชว์ทุกคนเนี่ยทำเลย เพราะว่าทุกคนก็จะได้เห็นด้วยว่า BABYMONSTER นั้น เวลาฟอร์มวงฟอร์มทีมแล้วไม่ว่าจะแยกเป็น unit ย่อยหรือรวม เจ็ด คนมันเก่งกันขนาดไหน แต่ถ้าจะแยกเพื่อประเมินแล้วก็คัดออกเนี่ยแฟนๆต่างไม่สนับสนุนเลยกับความคิดนี้ของป่ายางนะครับยังไงเนี่ยรอดูกันเลยว่านี่จะเป็นเพียงแค่การประเมินเพื่อเรียกให้ดูศักยภาพเท่านั้นหรือเปล่า แต่ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยแม่เกาก็จะยิ่งรักขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าแค่นี้เนี่ยก็หลงแล้วก็ดูในความสามารถแล้ว พร้อมกับเทใจให้ support เต็มที่กันเลย อยากให้เป็นแบบนี้จริงๆนะครับ อยากให้เดบิวต์เจ็ดคนไปเลย และก็หลังจากที่เปิดคลิป อี พี แรกมาเนี่ยหลายๆคนนะครับเริ่มมีความคิดที่บอกว่ามันเป็นคลิปเก่าที่ถ่ายทำกันมานานมากๆแล้ว ตั้งแต่เจนนี่ยังทำผมสีส้ม ลิซ่ายังผมสั้นสีบลอนด์เลย มาในปัจจุบันนี้เนี่ยเปลี่ยนสีผมผมยาวกันไปหมดแล้ว ดังนั้นคลิปนั้นเนี่ยถ่ายเก็บไว้นานแล้วเพื่อเป็นการประเมินแล้วก็เอามาให้ทุกคนดูถึงความสามารถของ BABYMONSTER ยังไงก็เดเจ็ดคนแน่นอนเดบิวต์เจ็ดคนแน่ๆนะครับ แน่ๆแบบแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ยังไงมารอดูกันดีกว่านะครับว่าใน อี พี สอง นั้นจะเป็นยังไงบ้าง จะกดดันเพิ่มขึ้นมากขนาดไหน หรือว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีก มารอดูกันนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง